สวัสดีค่ะ พบกันใน ไอที ยี่สิบสี่ ชั่วโมงกับเอิ้น Panraphee เอิ้นจะพาทุกคนมางาน Expo ในรูปแบบ Metaverse กับงาน Startup and Innovation Thailand Expo สองพันยี่สิบสอง ครั้งแรกของประเทศไทยกับงานอีเวนต์ในรูปแบบจักรวาลนฤมิต จะเป็นยังไง แล้วจะมีอะไรน่าสนใจบ้าง ต้องไปคุยกับผู้จัดงานนี้อย่าง nia กันเลยค่ะ เอิ้นพาทุกคนมาคุยกับ ดร.พันอาจ ชัยรัตน์ ผู้อำนวยการสำนักงานนวัตกรรมแห่งชาติ องค์การมหาชน เกี่ยวกับงาน Startup and Innovation Thailand Expo สองพันยี่สิบสอง กันนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ที่มาที่ไปของการจัดงานในปีนี้เป็นยังไงคะ
คือเป็นการที่เราจัดงานไซต์เป็นครั้งที่สามแล้วนะครับ ก็เป็นการรวมกันระหว่างงาน Startup Thailand กับงาน Innovation Thailand ก็เป็นการแสดงฝีมือของสตาร์ทอัพ
อืม
ด้าน ไมซ์
ค่ะ
มาทำระบบให้เราสามารถจัดงานในรูปแบบ Virtual ร้อยเปอร์เซ็นต์ ได้ในช่วงปี สองพันยี่สิบ หนึ่งปีก็จะมารวมกันครั้งหนึ่ง
อืม ค่ะ แล้วแนวคิดของการจัดงานในปีนี้ใช้แนวคิดอะไรคะ
เราก็ยังไม่จัดงานเป็นลักษณะที่เป็นกายภาพ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ยังเป็นไฮบริด เพราะว่าเราต้องการใช้ศักยภาพที่เราพัฒนามาแล้ว สอง ปีเนี่ย
อืม
ที่เป็นแพลตฟอร์มด้าน Virtual เนี่ยปีที่แล้ว Metaverse เริ่มต้นคุยกันเยอะ
เริ่มมีแล้วค่ะ
เพราะฉะนั้นเราก็ใช้บริการของสตาร์ทอัพของเราเนี่ยในการพัฒนาให้รูปแบบของงานมีทั้งกายภาพส่วนหนึ่ง แต่ส่วนใหญ่เนี่ยเป็นการโชว์ศักยภาพในการทำ Metaverse ขึ้นมาด้วย
อืม
กิจกรรมที่มีอยู่แล้วในงานไซต์มีการทำให้มีอวตารที่เป็นตัวตนจริงๆเนี่ยแล้วเข้าไปชมงานปฏิสัมพันธ์ได้จริง ไม่ว่าจะเป็นการทำฟอรัม การ matching showcase ต่างๆ
ก็คือพัฒนาต่อยอดมาจากแพลตฟอร์มเดิมมาทุกปีทุกปีจนมาถึงปีนี้เป็น Metaverse เลย
ครับพอทำงานนี้เสร็จมันก็จะกลายเป็นพื้นที่โลก Metaverse ขององค์กรที่ทำนวัตกรรมในเมืองไทย
นั่นคือพอเสร็จงานนี้พื้นที่ที่เราได้พัฒนาเป็น Metaverse ขึ้นมาแล้วเนี่ยจะมีการนำไปใช้ต่อด้วยหรือเปล่าคะต่อเนื่องไปยาวๆเลย
ใช่ครับ ครับ แล้วก็อาจจะมีการทำ
ค่ะ
เอ็น เอฟ ที เมืองไทยเป็นประเทศที่มี user ด้าน เอ็น เอฟ ที สูงที่สุดในโลกเกือบหกล้านใช่ไหม
สูงที่สุดในโลกเลยนะคะ
อ่าอ่า
หลายคนอาจจะไม่ทราบ
อ่า เพราะฉะนั้นเราก็มีตัวงานอาร์ตที่รอให้ท่านเข้ามา
ค่ะ
ชมการประมูลกันไม่ว่าจะเป็นน้องยูนิคอร์นยูนิคิวยูนิคูถ้าจำกันได้นะครับ
อา ค่ะ
มีนิลมังกร มีน้องอินโนนะครับ แล้วก็มีเสือติดดาบ เรามาดูกันว่าตัวแอนิเมชันของ
อืม
nia เนี่ยมีความน่าสนใจยังไงบ้างใน เอ็น เอฟ ที
โอ้โฮพูดแบบนี้เนี่ยก็คือพลาดไม่ได้เลยต้องไปดูนะคะในตอนจัดงาน เรื่องของเมืองนวัตกรรมอยากให้เล่าถึงเรื่องนี้สักนิดนึงว่าแล้วมันจะต้องมีคุณสมบัติยังไงอะค่ะ
คือเราทำย่านนวัตกรรมมา ห้าหก ปีแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเมืองนวัตกรรมเนี่ยข้อแรกก็คือว่ามันต้องมีย่าน
อืม
ข้อที่สองบริษัทก็เยอะขึ้น เราก็ต้องทำเรื่อง
ค่ะ
Deep Tech บริษัทเหล่านี้ก็ต้องมาอยู่ในย่านนวัตกรรมเหล่านี้แหละ เกิดการทำงานร่วมกันระหว่างบริษัทขนาดใหญ่ สตาร์ทอัพแล้วก็หน่วยงานมหาวิทยาลัย
อืม อื
เพราะฉะนั้นการพัฒนาเชิงพื้นที่ด้านนวัตกรรมที่ทำให้เมืองเนี่ยกลายมาเป็นแหล่งบ่มเพาะและก็เร่งการเติบโตของบริษัทนวัตกรรม เมืองไทยไม่ได้หยุดนิ่งเลย ปีนี้เนี่ยอันดับเมืองเนาะนวัตกรรมของเราก็อยู่อันดับ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง จากพันเมืองนะ ตัว Ecosystem ในระดับเมืองที่เป็นเมืองของสตาร์ทอัพเนี่ยเราหล่นไปเยอะพอสมควรเพราะว่าเราล็อกดาวน์
อืมค่ะ
เช่นกรุงเทพปีแล้วอยู่ เจ็ดสิบ กว่า ปีนี้อยู่ เก้าสิบเก้า
เพราะคนเข้ามาไม่ได้
ใช่ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมคิดว่ามันจะ rebound เร็ว เพราะว่าคนเข้ามาแล้ว แต่ถ้าเราไม่เตรียมความพร้อมในการต้อนรับการพัฒนาโอกาสทางธุรกิจเนี่ยมันจะเสียโอกาส
ค่ะ โอ้ น่าตื่นเต้นมาก งั้นให้เอ่อท่านผอช่วยเล่าถึงไฮไลท์ของงาน ไซต์ สองพันยี่สิบสอง ปีนี้หน่อยค่ะ
ไฮไลท์เนี่ยมันก็จะอยู่ในมุมของฟอรัมนะครับ วันแรกก็จะพูดถึงเมืองนวัตกรรมของโลก แล้วก็จะไปดูว่าเขาเตรียมความพร้อมในการเปิดเมืองหรือเปิดเมืองไปแล้วเนี่ยเขาทำอะไรกันบ้าง
อืม
วันที่สองจะพูดเรื่อง Innovation Thailand เราจะต้องเป็นประเทศนวัตกรรมอันดับที่ สามสิบ ของโลกให้ได้ภายในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ นะครับ เราจะทำยังไง บริษัทใหญ่พร้อมไหมนะ สตาร์ทอัพมีโอกาสในการเติบโตอย่างไร วันสุดท้ายก็จะเป็นฟอรัมที่เกี่ยวข้องกับ Metaverse มันจะมาเปลี่ยนแปลงการเชื่อมโยงระหว่างพื้นที่เชิงกายภาพกับพื้นที่ในโลกความจริงเสมือนยังไงบ้าง แล้วก็ธุรกิจที่อยู่ในในนั้น business model เป็นยังไง ส่วนของโอกาสในใน Metaverse System Startup หรือ Investor ก็สามารถที่จะเข้าไปทำ matching กันได้นะครับ มาเช็คสต็อกปีนี้ว่ามีอะไรน่าลงทุน ปีนี้ Startup คนไหนน่าสนใจ Investor เขามีเทรนด์ยังไงบ้างใช่ไหม
ค่ะ
แล้วก็จะมีเรื่องที่เกี่ยวข้องกับการโชว์ในภาคเหนือ ภาคอีสาน ภาคกลาง ภาคใต้ พื้นที่ทางนวัตกรรมที่เราพาไปโชว์ดูพื้นที่ให้เห็นจริงๆเลย ก็เข้าไปดูในระบบ Metaverse ไม่ต้องเดินทางไปดูเอง คุณก็จะมีอวตารเข้าไปดูโลกที่เราบอกว่าเป็นโลกของ Innovation Thailand แล้วก็จะมี Pavilion ของบริษัทองค์กร มหาวิทยาลัย
ค่ะ
มี Room slot ให้เขาเข้าไปทำ Matching
อืม
ไปนั่งคุยกันได้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันเข้าใกล้เรื่องของการทำ ทรี ดี Technology ตัว Animation ที่ สามร้อยหกสิบ องศาเข้าไป
อืม
ปกติเนี่ยเวลาเราเข้าไปก็คือจะเป็นหน้าจอเหมือนกับประชุมกันใช่ไหม
ค่ะ
ตอนนี้คุณจะมีอวตาร
อ่า โอ้ ต้องไปลองดู ก็คือแต่ละคนที่จะเข้าไปร่วมงานก็จะสร้างอวตารของตัวเองขึ้นมา แล้วก็เข้าไปพูดคุยกันอยู่ในโลก
ครับ
Metaverse นั้นได้เลยนะคะ
ครับ
ก็น่าติดตามค่ะว่าจะออกมาเป็นยังไงต้องเข้าไปดูนะคะ ที่เว็บไซต์อะไรคะ ที่จะเข้าไปดูได้
site dot nia dot or dot th นะครับ
ค่ะ อันนี้ก็คือในส่วนของออนไลน์ อันนี้ก็ถือว่าเป็นปีแรกที่เรียกได้ว่าเป็น Metaverse จริงๆ
ครับใช่ครับ มีความสามารถในการปฏิสัมพันธ์ที่มัน smooth ที่สุด
ค่ะ ให้ท่านผอฝากทิ้งท้ายเลยค่ะ เชิญชวนให้มางานนี้ค่ะ มีอะไรอยากจะให้มาดูกันบ้าง
ก็ขอเชิญชวนนะครับ ปีนี้เราจัด hybrid highlight ก็คือว่าเราจะทำให้กระบวนการเข้าไปอยู่ในระบบ Metaverse มัน smooth ที่สุด
อืม
แล้วก็มาฟังเรื่องของเทรนด์ต่างๆ ที่เกี่ยวข้องกับการเปิดเมืองว่าแต่ละเมืองที่เป็นเมืองนวัตกรรมสำคัญของโลกเขาพัฒนาไปถึงไหนแล้วแล้วประเทศไทยโดยเฉพาะยิ่งกรุงเทพมหานครเชียงใหม่ขอนแก่นหรือว่าภูเก็ตเนี่ยก็จะเปลี่ยนแปลงยังไงบ้าง
อืม
แล้วความเป็นนวัตกรรมของเมืองไทยจะเข้าไปสู่ยุคใหม่ที่เป็นยุค New Normal ยังไง
ขอบพระคุณท่านผอมากเลยค่ะ พลาดไม่ได้เลยค่ะ ที่จะไปลองสัมผัสประสบการณ์การจัดงานแบบจักรวาลนฤมิต ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า มิถุนายนนี้ที่ site dot nia dot or dot th แล้วเจอกันในงานนะคะ สวัสดีค่ะ อย่าลืมกดติดตาม subscribe กดกระดิ่งไว้เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ กดเลยกดเลย กดเถิดนะ